สวัสดีครับ วันนี้เป็นวิธีการสาธิตการใส่สูตรโปเกมอนโดยโปรแกรม My Boy แบบฟรีนะครับ ผมจะทำให้ดูแบบนี้ นี่เป็นเวอร์ชันฟรีนะครับ เวลาเราไปที่ร้านค้าเนี่ยร้านค้าแบบนี้นะครับ แป๊บหนึ่ง ในตัวอย่างนี้สมมุติว่าผมจะใส่สูตร ซื้อของ 1 บาทนะครับ เข้ามาในชีต แล้วก็กด บวกหรือ new sheet ก็ได้ แล้วก็ใส่โค้ด ผมจะใส่โค้ดซื้อของ 1 บาทนะครับ แบบนี้นะครับผมพิมพ์โค้ดเสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ เป็นการใช้สูตร ปึ๊บ ชื่อสูตรว่า 1 บาทนะครับ กดตกลงแล้วก็กดออกปุ๊บ มันจะขึ้นบอกให้เรา ซื้อ full version สิเพื่อใส่โค้ดได้หลายๆบรรทัดก็คือ multiple line นะครับ ในกรณีที่เราไม่อยากโหลดเถื่อนหรือว่าไม่อยากเสียตังค์เนี่ย ก็ทำแบบนี้นะครับ กด no thank ไปno thank ก็ยังออกไม่ได้ ต้องทำไง ก็ต้องลบสูตรออกนะครับ กดไอ้จุดๆ3จุดเนี่ย ปึ๊บ แล้วก็กด discard ไม่มีสูตรละแล้ววิธีใส่ทำไงทำแบบนี้นะครับ กดเพิ่มชีตเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ชีตโค้ด ใส่สูตรบรรทัดแรกเสร็จนะครับ แล้วก็กดตกลง แล้วก็ใส่ชื่อสูตร จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตรง sheet name สูตรซื้อของ 1 บาทบรรทัดที่ 1 แบบนี้กดออก ต่อไปก็กดบวก ปุ๊บ แล้วก็ใส่ชีตโค้ด ก็ใส่โค้ดบรรทัดที่ 2 ลงไปนะครับ ใส่โค้ดเสร็จแล้วกดตกลง แล้วก็ตั้งชื่อ เสร็จแล้ว ปุ๊บ กดออก นี่นะครับ ใน 1 สูตรเราจะแยกเป็น 2 บรรทัดแบบนี้นะครับ ก็คือการเซฟแยกนั่นเอง ต่อไปมาดูดีกว่าว่ามันจะซื้อได้จริงหรือเปล่า ใช้ได้หรือไม่ มาที่ร้านค้านะครับ กด buy สมมติซื้อโปเกบอล จำนวน 99 ลูก ราคา 19,800 ด้วยสูตรเราจะต้องจ่ายแค่ 1 บาท นี่แบบนี้ คุณต้องการจ่าย 1 บาทไหม yes เรียบร้อยนะครับ การเซฟสูตรแยกก็วิธีนี้นะครับ ง่ายๆ แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรละ